พี่น้องเอ้ยดูสิอีแม่เอาเด็กๆออกมาตากแดด อีแม่เอาเด็กๆออกมาตากแดดรอลูกค้ามา พี่น้องเอ้ยมางามแต่แค่นี้งามงามบักพริกบักเผือกบักเขือข่อยพี่น้องจ๋า นะออกมาตากแดดพี่น้อง ออกเพิ่นออกมารับแดดข้างนอกอยู่ข้างในมันร้อนโพด มื้อแลงพุ่นละจั่งสิยกเข้าไปเฮ็ดงานแล้วก่อน พุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง อัวอัวได้ยอดเพิ่นน่ะยอดอัวอัวซะล่ะ ยอดอัวอัวยอดอวบอวบซะล่ะ เบิ่งข้างในนำเนาะพี่น้องเนาะในกับพ่อข้างในพี่น้องเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย อันนี้หมู่นี่เอาไว้ข้างในน่ะพี่น้องมันก็เลยอันนั้นเนาะ มันก็เลยไอ้ มันก็เลยอัน ใหญ่ไว้มันแวกสะขึ้นเร็วนะพี่น้องมันสวดว่าซั่นไงมันสัด คันภาษาบ้านเฮาก็มันสวดมันสัดไว้จังซี่เนาะพี่น้อง โอ้ยข่อยละ สะออนน้ำผักข่อยคักซะพี่น้องเอ้ยยอดบักกูดก็แตก พากันแตก ญาติกันแตก <laughs> พอพิษญาติกันแตกขึ้นมาสั่นพี่น้องโอเคจ้า กันจะพูดพี่น้อง อากาศเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนค่ะคนก็ คนก็บ่สบายพี่น้องเอ้ยบ่สบายค่ะกันน่ะแพ้อากาศจนว่า เสียงอัน นั่นเนาะเป็นต่อมทอมซิน มันเป็นต่อมทอมซินดอกพี่น้องมันเออเขาเอิ้นหยังล่ะ ไปหาหมอเขาก็ว่าอิหยังก็ ไทรอยด์ไหมพี่น้องเป็นไทรอยด์ มันก็เลยเห็นนั้น เราก็มา เป็นอากาศแพ้อากาศนำก็เลยเฮ็ดให้บ่สบาย ก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปลงหยังดอกพี่น้อง เห็นว่าดอกชนชมกำลังแตกแตกช่อจ้ะแตกช่อดอกออกมาพี่อยู่นั่น บ่มีแนวสิถ่ายพี่น้องก็เลยมาถ่ายต้นไม้ต้นไหลให้เบิ่ง ยอดผักหวาน อืม กดก็แตกยอดแล้วพี่น้อง แตกยอดแล้วมะกรูดแตกหลายหลายเด้ คน คนกำลังออกกำลังแตกไปแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ แมงลักเอาผ้าเอาเอาถุงพลาสติกคลุมไว้ เพราะว่าเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะ อันนี้ที่อลังการงานสร้างคุณ อลังการงานสร้างพี่น้องคุณ งามอีหลีพี่น้อง พอประทันได้ถึงเวลาแยกจ่อยเพิ่นละงามคักงามเนี่ย โอเคนะพี่น้องจ้า